คุณหนูไฮโซยอดอัจฉริยะตอนที่เจ็ดสิบเจ็ดเฮอสวินดูไลฟ์สด จงจือหวานเงยหน้าขึ้น เธอเองก็อยากรู้ว่าผู้เฒ่าจงจะมีท่าทีอย่างไรกับอิ๋งจื่อจินกันแน่ ผู้เฒ่าจงวางโทรศัพท์มือถือลงค่อยๆเอ่ยขึ้นเรื่องนี้รอจือจินเลิกเรียนกลับมาค่อยคุยกัน จงจือหวานสีหน้าเปลี่ยนรู้สึกเหลือเชื่อใบหน้าซีเซียวยิ่งกว่าเดิม คุณนายจงเกือบสงสัยว่าตัวเองฟังผิดท่านผู้เฒ่า พวกเธอยังจะปรักปรำลูกเลี้ยงคนนั้นได้อีกหรือยังไง พาหวานหวานไปอาบน้ำอุ่นผู้เฒ่าจงสั่งให้ห้องครัวต้มยาด้วย จงจือหวานกัดริมฝีปากจนซี่ตอบรับอย่างไม่สบอารมณ์น้ำตาคลออยู่ที่ดวงตา ท่านผู้เฒ่าหมายความว่ายังไงคะคุณนายจงทนไม่ไหวหวานหวานต่างหากที่เป็นหลานสาวของแท้ๆของท่านนะคะทำไมท่านถึงลำเอียงเข้าข้างคนนอก ผู้เฒ่าจงไม่แยกแยะลำดับความสำคัญเกินไปหรือเปล่า เรื่องนี้ต้องถามให้ชัดเจนถึงจะตัดสินได้ผู้เฒ่าจงเหลือบมองเธอด้วยสีหน้าเรียบเฉยยังไม่พาหวานหวานขึ้นไปพักอีก ถึงแม้ตอนนี้ผู้เฒ่าจงจะชราภาพแล้วแต่ในมือของเขามีหุ้นอยู่คำพูดยังมีน้ำหนักอยู่มาก ต่อให้คุณนายจงจะไม่พอใจอย่างไรก็จำต้องไปทำตาม จงจือหวานเดินขึ้นชั้นบนด้วยอารมณ์ขุ่นมัว น้อยใจเสียจนอยากร้องไห้ หวานหวานช่วงสองเดือนนี้ปู่ของลูกเลอะเลือนมากคุณนายจงพูดปลอบคงเห็นลูกเลี้ยงนั่นน่าสงสารก็เลยเกิดความรู้สึกลำเอียงไว้รอคุณปู่ของลูกเห็นธาตุแท้ของเด็กคนนั้นก่อนยังจะลำเอียงเข้าข้างกันอีกไหม คุณแม่หนูรู้ค่ะหนูก็แค่จงจือหวานเช็ดน้ำตาหนูก็แค่รับไม่ได้ที่คุณปู่ดีต่อเธอขนาดนั้น ทำไม แค่ลูกเลี้ยงคนเดียวขนาดตระกูลอิงยังไม่ให้ความสำคัญทำไมคุณปู่ถึงยังมองเป็นของล้ำค่าไปได้ หวานหวานวางใจได้ลูกคุณนายจงใจเย็นความเกี่ยวข้องทางสายเลือดเป็นสิ่งที่มองข้ามไม่ได้ ปู่ของลูกรักลูกที่สุดไม่แน่อาจรอเด็กคนนั้นกลับมาแล้วช่วยสั่งสอนแทนลูกก็ได้นะ จงจือหวานกลับไม่คิดแบบนั้นเล็บจิกเข้าไปในฝ่ามือ เธอนึกถึงวันนั้นที่ได้ยินว่าเธอต่างหากที่เป็นเจ้านายตัวจริงอีกครั้งเม้มริมฝีปากยังคงไม่เล่าให้คุณนายจงฟัง ห้องผู้อำนวยการโรงเรียน ผู้อำนวยการกำลังรับโทรศัพท์พอวางสายถึงได้ถามอาจารย์เฮ่อเวลานี้มีเรื่องอะไรเหรอครับ เฮ่อสวินเล่าเรื่องให้ฟังอย่างคร่าวๆผู้อำนวยการครับผมคิดว่าจำเป็นต้องลงโทษ อ๋อเรื่องนี้เองผู้อำนวยการไม่แปลกใจ สายที่โทรมาเมื่อครู่ก็คือเรื่องนี้ อาจารย์เฮ่อน่าจะฟังความมาด้านเดียวมาใช่ไหมครับ เฮ่อสวินเงยหน้าดวงตาภายใต้แว่นกรอบทองฉายแววเย็นชาผู้อำนวยการหมายความว่าไงครับ เรื่องมันเป็นแบบนี้ครับผู้อำนวยการเล่าจบคือนักเรียนจงทำผิดก่อนถึงแม้นักเรียนอิงเองก็ผิดเหมือนกัน แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นต้องลงโทษครับ เฮ่อสวินขมวดคิ้วเล็กน้อย เขาไม่รู้รายละเอียดก็จริง แต่แค่ชีวิตสัตว์เลี้ยงตัวเดียวจะมาเทียบกับคนได้ยังไง อาจารย์เฮ่อผู้อำนวยการครุ่นคิดเล็กน้อยแล้วพูดต่ออันที่จริงคุณต้องทราบนะครับว่าเดิมทีห้องสิบเก้าก็เป็นห้องที่คุมไม่อยู่คุณไม่มีความจำเป็นต้องให้ความสนใจนักเรียนอิงมากเกินไป เขาพูดอ้อมค้อมยังไงซะนักเรียนอิงก็ไม่ได้ไปอยู่คลาสนานาชาติ ความหมายก็คือคุณสนใจแค่นักเรียนในคลาสนานาชาติก็พอ เฮ่อสวินชะงักไปชั่วขณะรู้สึกน่าเสียแต่ก็กลับมามีสีหน้าเป็นปกติอย่างรวดเร็ว เขายกมือนวดหว่างคิ้วขอโทษด้วยครับผู้อำนวยการ มีนักเรียนที่ไม่รักเรียนหลายคนเขาไม่ชอบทั้งนั้นเจียงหรานกับซิวาวีที่อยู่ห้องสิบเก้าก็เหมือนกัน แต่อิ๋งจื่อจินกลับทำให้เขาจดจำภาพลักษณ์ได้แย่ที่สุด ไม่ว่าจะด้านการเรียนหรือการประพฤติตัว อีกทั้งยังมีแนวโน้มชอบใช้ความรุนแรง นอกจากนี้ยังทำความผิดหลายครั้งไม่เคยปรับปรุงตัว เฮ่อสวินไม่พูดอะไรอีกเขาออกจากห้องผู้อำนวยการ อิ๋งจื่อจินเดินออกมาจากห้องรับคำปรึกษาในมือมีใบวินิจฉัยทางด้านจิตเวช บนกระดาษใบนั้นเขียนชื่อโรคไว้ โรคอารมณ์สองขั้ว โรคอารมณ์สองขั้วแตกต่างจากโรคซึมเศร้านอกจากมีอาการซึมเศร้าแล้วยังมีอาการหงุดหงิดผิดปกติร่วมด้วย ส่วนใหญ่ผู้ป่วยจะเป็นวัยรุ่นช่วงอายุ สิบห้าถึงสิบเก้า ปี โดยมีปัจจัยเกิดจากกรรมพันธุ์สภาพครอบครัวความรุนแรงภายในโรงเรียนเป็นต้น ทั้งหมดนี้อาจทำให้เป็นโรคอารมณ์สองขั้วได้ทั้งสิ้น ส่วนมากจะซึมเศร้ามีอารมณ์หงุดหงิดรุนแรงบ้างเป็นบางครั้ง อิ๋งจื่อจินงอเข่าพิงกำแพงสีหน้าเรียบเฉย เธอเป็นหมอและก็เป็นนักสมุนไพรพิษด้วยเหมือนกัน แต่กลับไม่เคยให้ความสนใจปัญหาด้านจิตเวชสักเท่าไรอย่างไรเสียเมื่อก่อนก็ไม่เคยมีเรื่องแบบนี้ นักจิตวิทยาบอกว่าเดิมทีเธอควรมีแค่อารมณ์ซึมเศร้าแต่หนึ่งเดือนมานี้ช่วงที่อารมณ์ของเธอพลุ่งพล่านมีค่อนข้างมาก จึงกลายเป็นโรคอารมณ์สองขั้ว เพียงแต่อาการยังเบามาก อิ๋งจื่อจินรู้ว่านี่เป็นเพราะอะไร เพราะเธอฟื้นขึ้นมาอย่างสิ้นเชิงแล้วไม่เหมือนเมื่อก่อนที่ถูกตระกูลอิงควบคุมทุกเรื่องอีกต่อไปแล้ว แต่ความข่มเหงที่ตระกูลอิงทำกับเธอไว้ก็กระทบกระเทือนจิตใจจนไม่อาจชดเชยได้ มีหน้าหลังจากที่เธอมาโลกมนุษย์อีกครั้งถึงได้ควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ และก็ไม่แปลกที่ร่างกายของเธอจะอ่อนแอได้ขนาดนี้ ที่แท้ก็เพราะป่วย ตอนที่อาการซึมเศร้ากำเริบไม่อยากอาหารความสนใจต่อสิ่งต่างๆ ถดถอย สุดท้ายเป็นเหมือนหุ่นเชิดราวกับตายไปแล้ว และยิ่งทำให้เวรกรรมระหว่างเธอกับตระกูลอิงหมดไปได้ช้าลง ทันใดนั้นโทรศัพท์มือถือได้ดังขึ้น อิ๋งจื่อจินก้มหน้าเห็นฟู่อวินเซินส่งข้อความวีแชทมา เยาๆเป็นไงบ้าง ฟู่อวินเซินรู้ว่าวันนี้เธอนัดนักจิตวิทยาไว้เธอเองก็ไม่ได้ปิดบัง โรคอารมณ์สองขั้วไม่รุนแรง หลังจากส่งข้อความนี้ออกไปทางด้านนั้นกลับเงียบไป อิ๋งจื่อจินขมวดคิ้วเล็กน้อย เธอทำนายอดีตได้ทำนายอนาคตได้ แต่เนื่องจากความสามารถทางการพยากรณ์ขั้นเทพยังไม่กลับคืนมา จึงมองเห็นได้เพียงเรื่องที่เกิดขึ้นภายในสิบกว่าวัน ใกล้กว่านี้ก็จะเลือนราง ดังนั้นเธอถึงไม่เห็นอดีตของฟู่อวินเซิน แต่ก็ได้ยินมาว่าคนอื่นในตระกูลฟู่ไม่ดีต่อเขายกเว้นผู้เฒ่าฟู่คนเดียว หนึ่งนาทีต่อมาโทรศัพท์ก็ดังขึ้นอีกครั้ง อืมไม่เป็นไรนะต่อไปเธอจะมีความสุขทุกวัน ขนตาของอิ๋งจื่อจินหลุบลง ส่งสติกเกอร์การ์ตูนมีย่าบนหัวไป ครั้งนี้ฟู่หวินเซินตอบเร็วเหมือนเมื่อก่อน หืมช่วงนี้เด็กน้อยกลายเป็นคนคิกขุแล้วเหรอ บางครั้งเธอไม่อยากจะคุยกับเขาเลยจริงๆหลังจากเก็บใบวินิจฉัยทางด้านจิตเวชอิ๋งจื่อจินก็กลับไปห้องเรียนของห้องสิบเก้าหยิบ ไอแพด ที่เพิ่งซื้อออกมา ซีววีช่วยป้อนเมล็ดข้าวโพดให้ตูตูชะโงกหน้าเขามาพ่ออิงจะเล่นเกมเหรอ เปล่าอิ๋งจื่อจินเปิดแอปฉลามไลฟ์สดไลฟ์สดหาเงิน อีกด้านหนึ่ง เฮอสวินกลับไปที่ห้องทำงานเห็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งกำลังดูอะไรอยู่ที่หน้าคอมพิวเตอร์ของเขาอีกทั้งยังส่งเสียงดัง อาจารย์เฮอขอโทษด้วยค่ะเด็กคนนี้ซนเหลือเกินอาจารย์หญิงที่อยู่ข้างๆรีบเข้ามาอุ้มเด็กไปพร้อมพูดขอโทษไม่หยุดขอโทษจริงๆค่ะที่มายุ่งคอมพิวเตอร์ของอาจารย์เฮอ ไม่เป็นไรครับเฮอสวินนวดขมับ พูดอะไรมากไม่ได้ เขานั่งลงถึงได้พบว่าเด็กคนนี้ใช้คอมพิวเตอร์ของเขาดูไลฟ์สดเกม เฮอสวินไม่ชอบความบันเทิงประเภทนี้เขาเลื่อนเมาส์เตรียมกดปิดทว่ากลับไปกดถูกดาวตกที่เพิ่งปรากฏบนหน้าจออย่างไม่ทันได้ระวัง เป็นการแจกรางวัลล็อตใหญ่ หน้าจอเปลี่ยนไปยังไลฟ์สดของช่องหนึ่ง เป็นไลฟ์เรื่องการเรียน ไม่ได้มีเสียงอึกทึกแบบไลฟ์เกมเงียบมาก มีเพียงกระดาษใบเดียวกับมือที่สวยงามจนเกินไป คุณหนูไฮโซยอดอัจฉริยะตอนที่เจ็ดสิบแปดจะถูกถอดใบปริญญา มือนั้นมีนิ้วเรียวยาวปลายนิ้วขาวนวล ดุจเนื้อครีมขาวใสราวกับสะท้อนเปล่งประกาย แต่สิ่งที่ดึงดูดความสนใจของเฮอสวินกลับไม่ใช่มือนี้แต่เป็นหัวข้อบนกระดาษ หนึ่งในเจ็ดสุดยอดโจทย์คณิตศาสตร์ระดับโลก สมมติฐานของรีมัน ถูกเสนอขึ้นในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า หนึ่งร้อย กว่าปีให้หลังในปีคศสองพันสิบหกถึงมีนักคณิตศาสตร์พิสูจน์ข้อสมมติฐานนี้ได้ โจทย์ยากระดับนี้เป็นเรื่องบังคับเรียนในมหาวิทยาลัยนอตัน แต่เฮอสวินกลับสังเกตเห็นว่าวิธีที่เจ้าของมือนี้พิสูจน์สมมติฐานของรีมันไม่เหมือนกับของนักคณิตศาสตร์ปีคศสองพันสิบหกคนนั้น สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปในที่สุดก็จริงจังขึ้นมา เป็นครั้งแรกที่เฮอสวินดูไลฟ์สดเขาไม่ได้กดปิดมัน อักษรหลากสีลอยไปลอยมา ท่านเทพวันนี้สอนฟิสิกส์ของมหาลัยได้เปล่า คำนับแทบเท้าท่านเทพได้โปรดพูดเรื่องหลักการสนามแม่เหล็กหน่อยเด็กวิทย์ว่าจะสอบตกกันแล้วคือพี่น้องผู้หญิงคนไหนจะเลือกเอกอิเล็กทรอนิกส์ก็ระวังกันหน่อยนะ ติดตรงที่ข้าพเจ้าความรู้น้อยใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อยทำอะไรให้ท่านเทพไม่ได้นอกจากให้กำลังใจ เฮ่อสวินจ้องกระดาษใบนั้นเขม็งรีบลงทะเบียนไอดีอย่างรวดเร็วแล้วเริ่มพิมพ์ข้อความ พิสูจน์สมการนาเวียสโตกได้หรือเปล่า สมการนาเวียสโตกก็เป็นหนึ่งในเจ็ดสุดยอดโจทย์คณิตศาสตร์ระดับโลกเช่นกัน พอข้อความนี้เด้งขึ้นมาไอดีอื่นก็เริ่มไม่พอใจ ข้อความเมื่อกี้เพิ่งมาใหม่หรือเนื้อหาไลฟ์สดกำหนดไว้ตั้งแต่เมื่อวันซืนแล้วไม่รู้หรือว่าถ้าจะให้ท่านเทพพูดเรื่องอื่นต้องส่งของขวัญน่าอยู่ๆจะมาขออะไรเยอะแยะขนาดนี้ทำไมไม่ขึ้นสวรรค์ไปเลยล่ะ ไร้มารยาทขนาดนี้ท่านเทพไม่มีทางอธิบายให้ฟังหรอก เฮ่อสวินขมวดคิ้ว เขากดหยุดไลฟ์เปิดบัญชีที่เพิ่งสมัครเมื่อครู่ จากนั้นก็เติมเงินเข้าไปหนึ่งแสน เฮ่อสวินมาเป็นอาจารย์ที่ชิงจื้อไม่ใช่เพราะเรื่องเงินเดิมที่ฐานะทางบ้านของเขาก็ร่ำรวยมากอยู่แล้ว เมื่อเทียบเงินกับความรู้แล้วอย่างแรกสำคัญน้อยกว่าอย่างหลัง เฮ่อสวินกดส่งจรวดหนึ่งร้อยอันเกิดดาวตกเต็มหน้าจออีกรอบจำนวนคนชมไลฟ์พุ่งทะยานอีกครั้ง หลังจากจ่ายเงินหนึ่งแสนก็มีเสียงดังขึ้นในไลฟ์ ได้ เป็นคำพูดห้วนห้วน เส้นเสียงธรรมดาแยกไม่ออกว่าเป็นชายหรือหญิง แต่ไพเราะมาก เฮ่อสวินเห็นมือนั้นเปลี่ยนกระดาษแล้วเริ่มพิสูจน์สมการนาเวียสตกอย่างไม่รีบร้อน สีหน้าของเขาจากที่เคร่งขรึมก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นตะลึง เจ้าของไลฟ์ในเน็ตสามารถพิสูจน์ออกมาได้เลยเหรอ ขนาดเขากับเพื่อนที่เรียนมาด้วยกันยังทำไม่ได้เลยนะ ถึงแม้จะไม่เข้าใจโจทย์ยากพวกนี้แต่สงสัยเหลือเกินว่าท่านเทพเป็นร่างอวตารของตัวพ่อในแวดวงวิชาการท่านไหน เฮ่อสวินเองก็สงสัย ยังไม่ทันที่เขาจะได้พิมพ์ถามทันใดนั้นโทรศัพท์มือถือก็ดังขึ้น ไม่ปรากฏเบอร์บนหน้าจอ ถูกซ่อนไว้ เฮ่อสวินสีหน้าเปลี่ยนเดินออกไปนอกห้องพักครูแล้วถึงกดรับครับอาจารย์ ปลายสายเป็นชายชราชาวต่างชาติแต่ภาษาจีนดีเลิศอย่างเหนือความคาดหมาย ก็แค่ติดสำเนียงคนยุโรปอยู่มากพอควร เฮ่ออยู่ที่จีนเป็นไงบ้าง ราบรื่นดีครับอาจารย์ก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับ เฮ้อ อาจารย์มาเตือนนายอีกครั้งเหลือเวลาอีกสามเดือนนายก็จะต้องสอบแล้ว ครั้งนี้ถ้านายไม่ผ่านอีก อาจารย์ก็ช่วยไม่ได้แล้วนะ อาจารย์พูดด้วยความเสียดาย เฮ่อสวินเม้มริมฝีปากไม่พูดอะไร คนนอกไม่รู้ว่าพอเข้ามหาวิทยาลัยนอตันแล้วไม่ได้หมายความว่าจะรับใบจบการศึกษาของมหาวิทยาลัยนอตันได้สำเร็จ อีกทั้งไม่เหมือนกับมหาวิทยาลัยอื่นคณะในมหาวิทยาลัยนอตันมีการแบ่งระดับ ระดับ Triple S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  คือสูงสุดระดับ D D คือต่ำสุด คณะที่เขาอยู่ถูกจัดอยู่ในระดับ D D ซึ่งคณะที่อยู่ล่างระดับ A A ลงไปรวมถึงนักศึกษาของคณะระดับ A A ล้วนต้องเข้าร่วมการทดสอบที่มีทั้งหมดสามครั้ง ถ้าครั้งนี้เขายังสอบไม่ผ่านอีกก็จะถูกถอดใบปริญญา เฮ่อสวินกลับไปนั่งที่ตัวเองมองไลฟ์สดอย่างเหม่อลอย เขาครุ่นคิดอยู่นานจากนั้นก็ส่งข้อความส่วนตัวไปหาเจ้าของไลฟ์ ไม่ทราบว่าคุณพอจะช่วยเหลืออะไรสักอย่างได้หรือเปล่า แต่จนกระทั่งไลฟ์จบข้อความส่วนตัวนี้ก็ยังไม่ได้รับการตอบกลับใดๆ เฮ่อสวินขมวดคิ้วมองข้ามอารมณ์หงุดหงิดในใจ หยิบหนังสือออกมาเตรียมการสอน ตอนเลิกเรียนอิ๋งจื่อจินได้รับสายจากผู้เฒ่าจง บอกว่าให้ไปที่บ้านหน่อยส่งคนขับรถมารับแล้ว พออิ๋งจื่อจินขึ้นไปนั่งบนรถก็เปิดแอปฉลามไลฟ์สดดูรายได้ในวันนี้ หลังจากหักส่วนแบ่งคนละครึ่งกับทางแอปเธอได้มา เจ็ดหมื่น ห้าหมื่น จากในนั้นมาจากผู้ใช้งานรายใหม่คนหนึ่ง ผู้ใช้งานคนนี้ยังได้ส่งข้อความส่วนตัวหาเธอด้วย แต่เธอไม่ได้สนใจ คนดูส่งของขวัญเธอก็พูดเรื่องสมการนาเวียสโตกไม่ได้รวมถึงบริการด้านอื่น อิ๋งจื่อจินหาวออกมาพิงหน้าต่างรถงีบหลับไปสักพัก ยี่สิบนาทีต่อมาคนขับรถก็จอดที่หน้าประตูใหญ่คฤหาสน์ตระกูลจง ตอนนี้เป็นเวลาอาหารคนรับใช้กำลังยุ่งอยู่ในห้องครัว ภายในห้องรับแขก นอกจากผู้เฒ่าจงแล้วยังมีจงมั่นหวาคุณนายจงรวมถึงจงจือหวานต่างก็อยู่กันครบ พอจงมั่นหวาเห็นอิ๋งจื่อจินเข้ามาสีหน้าก็เปลี่ยนไป แต่ติดตรงที่ผู้เฒ่าจงอยู่ด้วยเธอจึงอดทนไว้ไม่เอ่ยปาก จงจือหวานที่อยู่ข้างๆดวงตาแดงก่ำเห็นได้ชัดว่าเพิ่งร้องไห้ไปเมื่อไม่นานนี้ อิ๋งจื่อจินกวาดตามองเล็กน้อย สังเกตเห็นรอยยิ้มที่มุมปากของจงจือหวานคล้ายกำลังท้าทาย เธอไม่สนใจแค่พยักหน้าให้ผู้เฒ่าจง คุณตา ผู้เฒ่าจงยังไม่ทันเอ่ยปากคุณนายจงก็ตบโต๊ะลุกขึ้นด้วยความโมโหเป็นแค่ลูกเลี้ยงยังจะมีหน้ามาเรียกคุณตาอีกเหรอ เธอผลักหวานหวานตกทะเลสาบทำไมถึงได้อำมหิตขนาดนี้ฉันว่า ยังไม่ทันพูดจบผู้เฒ่าจงก็ตวาดด้วยความโมโหหุบปากเดี๋ยวนี้ คุณนายจงอึ้งไปชั่วขณะ จือจินมานั่งข้างตาสิผู้เฒ่าจงกวักมือเรียก หลังจากที่อิ๋งจื่อจินนั่งลงผู้เฒ่าจงถึงได้มีสีหน้าเย็นชาจงจือหวานขอโทษน้องสาวเดี๋ยวนี้